น้อย มีอะไรมาบอก เชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้ข่าวช่วงนี้จะต้องดูเด็ดเผ็ดมันมากๆ เพราะทุกคนรู้ดีว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งการอัปเดต สิ่งที่เรียกว่า Collection Event หรือก็คือกิจกรรมที่จะมี Heirloom เข้ามาขายนั่นเอง และในตอนนี้ก็มี Data Miner หลายคนที่ทำนายกันออกมาแล้วว่ามันจะมาในช่วงเวลาไหน แต่ก่อนอื่นผมจะบอกหัวข้อคร่าวๆว่าเพื่อนๆจะได้เจอกับอะไรบ้างในคลิปคลิปนี้ นั่นคือ หนึ่ง scope แบบใหม่ที่เชื่อว่าถ้าเพื่อนๆรู้ต้องตกใจตามกันแน่ๆ สอง ข่าวอัปเดต Arena สาม ความคืบหน้า skin Chinatown สี่ skin รีสีที่มีมูลและไม่มีมูล ห้า skin Collection Event หก อัปเดตข้อมูลเก่าๆให้สดใหม่ยิ่งขึ้น เหมือนกับว่าดูคลิปนี้คลิปเดียวคือจบสำหรับข่าวที่มันผ่านมาแน่นอน และผมย้ำตรงนี้ครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นการหาข้อมูลวันที่ สอง มิถุนายน ดังนั้นข้อมูลที่ใหม่กว่านี้อาจจะตกหล่นไปได้ ยังไงรอติดตามข่าวสารเพิ่มผ่านทางช่องของผม หรือจะเป็นทางตัว Data Miner เองก็ได้เช่นกัน ผมได้แปะลิงก์ Data Miner ที่ผมใช้เช็คข่าวบ่อยๆ เอาไว้แล้วตรงใต้ description ยังไงเข้าไปดูได้ โอเค เข้าเรื่องกันสักที ข่าวแรกที่ผมอยากจะชวนกันไปดูนั่นก็คือ Crypto Heirloom Optic แต่ทุกคนอย่าเพิ่งคิดว่ามันคือ Heirloom ของคริปโตนะ ใจเย็นๆ ผมได้ลองอ่านและหาข้อมูลเพิ่มเติม ปรากฏว่ามันเป็นเพียงแค่ scope ที่ใช้ชื่อว่า Crypto Heirloom Optic เท่านั้น แต่ปริศนามันอยู่ตรงนี้ครับ คำว่า Heirloom ที่คั่นกลางระหว่างชื่อยังไม่สามารถคลี่คลายได้ แต่จะให้ Data Miner การันตีว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับคริปโตเลย พวกเขาก็ไม่กล้าการันตีหรอกครับ ความแตกต่างของ scope อันนี้จะมีลักษณะสีเขียวทางปลายก้านของมันที่ตั้งเป็นศูนย์เล็ง ต่างจากอันธรรมดาที่จะเป็นสีทึบๆตามเนื้อผ้า โดยรวมผมคิดว่ามันสวยนะ และทุกคนก็อย่าเพิ่งคิดอะไรมากเลย ก่อนที่วิดีโอนี้จะออกมา พี่ Human s a s ได้ค้นเจอ scope อีกชิ้นหนึ่ง โดยใช้คำนิยามว่า Rank Reward Optic Reward ลักษณะของสี scope เป็นสีแดง ถ้าให้มองกันหยาบๆเลยก็คือมันอาจจะเป็น skin ของ scope หรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ถือว่าโคตรจะล้ำเลยนะ skin ปืนเหรอ ไม่ skin ตัวละครเหรอ ไม่ skin scope ใช่เลย พระเจ้าไม่อยากจะเชื่อเลย แล้วยิ่งใช้คำว่า Rank Reward อีก นั่นหมายความว่ามีสิทธิ์จะเป็นของรางวัลใน rank เกม แต่จะเป็นโหมดไหนล่ะ ระหว่าง บี อาร์ หรือ Arena ในส่วนของตัวนี้ผมขอ recap หรือย้อนรอยให้เพื่อนๆฟังกันนิดหนึ่งนะครับ ในอีกไม่นานนี้ช่วงเวลาประมาณวันที่ สามสิบ มิถุนายนบ้านเรา หรือประมาณปลายเดือนมิถุนายนนั่นแหละ จะมี rank ในโหมด Arena เข้ามา และข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้คือของรางวัลที่ได้จะไม่มีห่าง Drive Tail เหมือนโหมด Battle Royale หรือว่า บี อาร์ แน่ๆ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ มีสิทธิ์ที่ของรางวัล Skin Scope จะเป็นของรางวัลจาก rank Arena ก็เป็นได้ เรียกได้ว่าโอกาสเนี่ยสูงเลยแหละ และที่เราเห็นอยู่ตอนนี้น่าจะเป็นของ Predator หรือเปล่า ไม่มั่นใจ ก็อัปเดตอีกนิดนึงครับสำหรับ Core Arena ในวันนี้ทาง Apex Legends ได้ทำการอัปเดต map Rotate เข้ามา นั่นก็คือนำสถานที่ Golden Garden มาแทนที่ Thermal Station สำหรับใครที่ติดใจ Olympus ผมมองว่า Golden Garden เนี่ยตอบโจทย์เลยแหละ ถัดไปจะเป็นในส่วนของ skin รีสีที่พวกเราไม่เคยเห็นมาก่อน ก็คือตัวผมอะไม่เคยอัปเดตลงช่องของตัวเองเลย แต่มันจะมีอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันตังหงิดใจแปลกๆ รูปมาครับ มันคือ skin r เก้าสิบเก้า สีชมพู แต่ทุกคนอย่าเพิ่งดีใจไป สังเกตตรงด้านล่างครับ มันคือ fan-made และเจ้าของรูปภาพก็คือเป็นพี่คารินโด ถ้ามันจบแค่นี้ผมคงไม่เอามาพูดแน่ๆ เพราะว่าสังเกตตรง scope กันดีๆครับทุกคน มันคือข่าวเมื่อสักครู่นี้ที่พวกเราเพิ่งคุยกันไป มันคือ Rank Reward Optic Reward ไงมันมาอยู่ใน อาร์ เก้าสิบเก้า สีชมพูอันนี้ได้ สิ่งที่ทุกคนตั้งคำถามก็คือ มันจะใช่ fan-made จริงๆหรอ เพราะทุกคนอย่าลืมว่าตอนนี้ Apex Legends ที่เรากำลังเล่นอยู่ในซีซั่นนี้ เหมือนย้อมสัญชาติเป็นสัญชาติญี่ปุ่นไปแล้ว และสีชมพูอันนี้มันช่างคล้ายคลึงกับ skin วัตสันคาวาอี้ซะจริงๆเลย ผมเอามาให้ดู เพราะว่ามันโคตรจะตังหงิดตังหงิดมากๆอะเอาจริงๆ และพอเพื่อนๆฟังในสิ่งที่ผมพูด ผมหวังว่าเพื่อนๆน่าจะคาใจเหมือนผมนะ ถือว่าตังหงิดใจเป็นเพื่อนกันละกัน <laughs> โอเค หลังจากนี้จะเป็น skin ที่รีสีหลุดออกมา คือหลุดในที่นี้ประมาณว่าแบบไม่มีแม้แต่ว่าใช้ skin ดั้งเดิมอะไรในการรีสี จู่ๆมันก็หลุดออกมา แล้วทางเหล่า Data Miner ก็โพสให้เห็นกันจะๆเลย และผมย้ำตรงนี้อีกรอบ ทุก skin ที่ออกมานี้ ผมไม่ทราบจริงๆว่ามันจะมาเมื่อไหร่ ถือซะว่าดูเป็นคอนเซปต์แล้วกันว่ามันมีในเกมนะ หรือแค่รอว่าเขาจะออกมาวางขายเท่าไหร่ แค่นั้นเองประมาณนี้ ถัดไปอัปเดตข่าวสารสำหรับ skin Chinatown พูดแบบนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นอาจจะงงว่า เฮ้ย อะไรคือ Chinatown วะ ย้อนกลับไปนิดหนึ่ง skin เหล่านี้ที่เพื่อนๆเห็นกำลังจะเข้า Apex Legends ในอีก หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้า ตอนประมาณเดือนที่แล้ว สอง เดือนที่แล้วนะ และทันใดนั้นเองเกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อแบรนด์ที่ collab Apex Legends อย่าง Chinatown Market โดนร้องเรียนในเรื่องของชื่อแบรนด์ว่าไม่เหมาะสม ในจุดนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจความหมายเท่าไหร่ แต่ว่าทุกคนสามารถสังเกตได้จากตาสัญลักษณ์ที่เราได้รับในซีซั่นเก้าเป็น Stop Asia Hate นั่นคือทางฝั่งของต่างประเทศช่วงเวลานี้มีการบูลลี่หรือเหยียดชนชาติที่เป็นฝั่งอเมริกาเชื้อสายเอเชีย และทางฝั่ง Chinatown เหมือนจะโดนหางเล่ไปด้วยว่าตั้งชื่อไม่เหมาะสม ถึงแม้ภายหลังทางบริษัท Chinatown Market เนี่ยเขาจะออกมาบอกแล้วว่าเจตนาเขาไม่ใช่แบบนั้น เพียงแต่ว่ามันเป็นเพียงแค่คำผสมเท่านั้น ระหว่าง Canal Street ที่เป็นถนนกับ Chinatown ของนิวยอร์กประมาณนี้ครับ และตอนนี้เหมือนกับว่ามีความคืบหน้าตรงที่ Chinatown Market ยื่นเรื่องขอเปลี่ยนชื่อกับทางศาลเรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่าในเร็วๆนี้ถ้าได้รับข่าวดี skin เหล่านี้ที่เพื่อนๆได้เห็นไป อาจจะนำกลับมาให้เราซื้อแล้วก็ให้เราเสียตังค์ได้อย่างแน่นอน และข่าวสุดท้ายของวันนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะได้รับความสนใจมากที่สุด คือพี่ไรอันได้ทวิตข้อความประมาณว่าในเดือนหน้า หรือคือเดือนนี้นี่แหละ มิถุนายน มันเป็นเดือนที่น่าเบื่อ แต่เมื่อ patch เก้าจุดหนึ่ง ออกมาในตอนท้ายของเดือนมิถุนายน มันจะมีของบางสิ่งที่ดี เชื่อสิ ตรงนี้ผมอาจจะแปลไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ แต่ว่าข้อมูลไม่ผิดเพี้ยนแน่นอน ภายหลังพอพี่ไรอัน director ของ Apex Legends ทวิตแบบนี้ การคาดการณ์จาก Data Miner ที่คิดว่าอาวุธ Heirloom จะมาในช่วงต้นเดือนมิถุนายนต้องล้มเลิกไป เพราะคำโปรยของพี่ไรอันที่บอกว่าจะมีของดีในช่วงท้ายเดือน และนั่นทำให้เหล่า Data Miner ตีความไปว่าในช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน จะมีการอัปเดต patch เก้าจุดหนึ่ง เกิดขึ้น ถ้าสังเกตดีๆ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หรือ สามสิบ มิถุนายนบ้านเรา มันคือช่วงเวลาที่โหมด Arena แบบ rank จะเข้ามาในเกม เรียกได้ว่าโคตรจะมีมูลเลยครับ และกิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นกิจกรรมที่มี Heirloom ออกมาให้ทุกคนเห็น ให้ทุกคนได้ซื้อกัน ในส่วนของ Heirloom หลายๆสำนักต่างเล็งไปถึง Revenant เนื่องด้วยแอนิเมชันรวมถึงโมเดลที่หลุดออกมาเยอะมาก เยอะจนเหมือนไม่น่าจะหลุดและน่าจะมาจริงๆ แต่ก็ยังมีอีกหลายฝ่ายที่ไม่กล้า confirm เพราะว่ายังมีทั้งของ Rampart Wattson Crypto ที่มีทั้งคอนเซปต์และภาพหลุดออกมาแล้ว ในส่วนของตรงนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อ และก่อนที่กิจกรรมนี้จะมา มันก็เหมือนเป็นธรรมเนียมเลย เพราะว่ามันมี skin หลุดสำหรับกิจกรรม Collection Event ผมได้รวบรวม skin ที่คิดว่าน่าจะเป็นของ Collection Event มาให้ดูกัน เชิญรับชมได้เลยครับ ขยายความเพิ่มเติมในส่วนของ เก้าจุดหนึ่ง ก็คือ patch นะ ทำไมถึงยังมีคนคิดว่าเป็นวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่จะอัปเดต นั่นก็เพราะว่าข้อมูลที่เขาเจอมาเป็นแบบนี้ครับ มันคือแพ็คหรือ bundle ที่จะออกมาในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนบ้านเขา ยี่สิบสาม มิถุนายนบ้านเรา โดยแพ็คแบ่งเป็น สอง แพ็ค หนึ่ง Heavy Weapon และอย่างที่สอง เป็น Old Gold ในส่วนของ Old Gold มีภาพออกมานั่นคือ skin ของ Fuse ทำให้คาดการณ์ได้เลยว่า Heavy Weapon อาจจะเป็นปืน เอ อาร์ หรือ แอล เอ็ม จี ก็เป็นได้ จบสำหรับข่าวที่จะอัปเดตครับ ทีนี้มาในข่าวที่ตกหล่นกันบ้าง ผมคิดว่าทุกคนน่าจะยังไม่รู้ skin ที่พี่ชะทาวทำนายเอาไว้ว่าในซีซั่นเก้าหรือในซีซั่น Legacy นี้ skin ทั้ง หก ชิ้นนี้จะต้องนำมารีสีให้ทุกคนซื้อแน่ๆ ในส่วนของตรงนี้ผมจะแบ่งเป็นข้อมูลเอาไว้ก็คือทางด้านซ้ายจะเป็นสีที่เปลี่ยน และทางด้านขวามือคือสีที่ต้องมี ทั้งนี้ทั้งนั้นทางพี่ชะทาวไม่สามารถให้คำตอบได้จริงๆว่า skin ที่เพื่อนๆต้องการมันจะมาวันไหน เอาเป็นว่ามันมาในช่วงซีซั่นเก้าอย่างแน่นอน ก็น่าจะครบถ้วนแล้วครับสำหรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารต้นเดือนมิถุนายน เรียกได้ว่าเต็มอิ่มกันเลยทีเดียว และผมเชื่อว่าเพื่อนๆสามารถนำไปโม้ให้เพื่อนๆของเพื่อนๆฟังได้ทันทีนะ เพราะว่าข่าวที่ผมรายงานไปเนี่ยน่าจะครบถ้วนอยู่พอสมควร ยังไงถ้าเกิดชอบรายการแบบนี้สามารถกดไลค์เพื่อสนับสนุน หรือจะดีมากเลยครับ ถ้ากด sub แล้วก็กดกระดิ่งสำหรับวันนี้ทางผม noisech Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงเจอกันใน stream นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ